บ ครับ เวลาแม่เรียกพี่ด้าพี่ด้าก็ต้องบอกแม่ว่าครับนะลูกนะ นะ พี่ด้า พี่ด้ากินข้าวยัง ยังพี่ด้าสวัสดีเลยลูกสวัสดีครับ ทุกคนว่าพี่ด้าคุยเก่งไหมคะพี่ด้าคุยเก่งใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ เอ้ยหาเชอแล้วค่ะคุยเก่งไหมครับ เก่งมากอ่ะพี่ด้ารักแม่ไหมเนี่ย รักแม่โอ้ไหนเรียกแม่สิ แม่ โอ้โห ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร ด้าไหนดาด้าอยู่ไหน ดาด้า ใช่ปะ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ด้าโอ้ยคุยเก่งคุยเก่งก็บ่นเก่งด้วยใช่ไหมครับนี่ ใครเดี๋ยวแม่ถามแพนด้าดิ อ่ะใครซนที่สุดในบ้านลูกฮะด้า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  ฮะ น้องคนไหนซนที่สุดในบ้านบอกแม่สิ ฮะ แมกนัมใช่ไหม แมกนัมหรือก๋วยจั๊บ แมกนัมโอ้ยแมกนัมจริงๆค่ะทุกคนถ้าเรื่องซนนะคะแต่ก๋วยจั๊บอะแค่เรื่องงับค่ะใช่ไหมลูก แล้วพี่ด้าล่ะซนไหมลูก ฮะ พี่ด้าไม่ซนเนาะ เนาะ เออพี่ด้าคนเก่งแล้วใครคนเก่งอ่ะใครคนเก่ง ด้าโอ้โหเก่งจังเลยค่ะทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว bye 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 ยัง bye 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 ครับ bye bye <laughs> bye bye ครับ สวัสดีนะคะไปแล้วค่ะทุกคน bye bye ครับ